ได้ไอ้บ้านจำได้หิ้วข้าวไหมลูก
อ่าเออ
หืมหิ้วข้าวป่ะ
จำได้
หืม
หวัดดีหวัดดี
หิ้วข้าวหวัดดีก่อนหวัดดีแม่ก่อนดิ หืมหวัดดีแม่ก่อนหวัดดีแม่ก่อนดิ หวัดดีแม่ก่อนดิ น่ะถอนให้ใจใส่หวัดดีก็ หวัดดีดิ เร็วไม่เห็นหวัดดีเลย
แต่ถ้าเป็นพุ่มช้าไปเที่ยวหวัดดีไปแล้ว
อืมมาหวัดดีก่อน
หวัดดีแบบไอ้นี่ยืด
หวัดดีก่อนนะ
ยืดตัว นะ
บ้านไม่ขึ้นไปอยู่บนเขาอีกเด้อฮะแม่ก็นึกว่าตายไปแล้ว ข้ามไปบ้านไปไหนว้าวข้าวไปให้ก็ไม่เห็น อืม
เนี่ยหวัดดีหวัดดี
อืม อือหือ
แล้วมันความจำแม่นด้วยนะ
อืมมาพันนี้ส้นอะไรส้นไง มันจักกต้า อืม อืมอยู่นี่เอง ทีแรกว่าไม่ใช่นะว่ามันเมื่อนหน้าเมื่อนหรือเปล่าวะ
อ๋อที่ว่าเมื่อกี้หมุนหัวมาดูแล้วนะ
โอ๊ย เออ
อ๋อ
ว่ามันเมื่อนหรือเปล่ามันใช่มันหรือเปล่าหรือมันจำได้อ่ะ อืม
ผมว่าเอ้าไข่
กินน้ำอะไรนะฮะน้ำซักผ้า อืม
ตอนนั้นน่ะจะเอามาเลี้ยงคู่กัน
ทำไมถึงทุบมัน
พวกก็ไม่เข้าใจเขา
เขาเป็น
ทุบหมาเนี่ยน่ะ อ้าว
ถูกแปลว่า แม้แต่ไก่เขาก็ยิงเอาปืนอารมณ์ยิง
สงสัย เหมือนกับว่ามันจะไปกวนลูกไก่ วิ่งขับลูกไก่
อืม
แล้วแค่บ้า
เขาก็เลยทุบ ไป
อืม
ตัวเนี่ยรอดมาได้
พอได้ยินนะเนี่ยคิดดูแล้วแค่นี้ก็
ถ้าอยู่บ้านคนเดียวถ้ามีมันอยู่นี่ เป็นเพื่อนได้นะ
อืม
ภูมิใจ
มันจะบ่เฮาที่แบบไร้สาระ
มันจะเห่ารู้นะ
อืม
มันจะถ้าไม่ให้มันเห่ากลางคืนเนี่ยจะรู้เลยผมจะรู้เลยตั้งท่าทยานเลี้ยงมันมา
อืม
คือว่ามันมีคนหรือมีอะไรสักอย่างอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแถวๆเนี้ยแถวเข้าเลย
อืม
มันจะเห่าไม่มั่ว
อืม
แล้ววันนั้นมันไปเห่าอยู่คืนนึงที่ว่าเครื่องคือรีจะให้นะ
อืม
ผมก็ว่าเอ๊ะมาผมมันผิดปกติว่ะ
อืม
พอเช้ามาไอ้นกข้าวว่า ไอ้นกบอกว่าไดเกือบให้เลยตรงเนี้ย
อืม
โอ้ ไม่น่ามาเห่าเลย
อืม
ไปเห่าอยู่ตรงโค้ง
อันที่จริงบ้านหลังนี้มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรือ
ตรงนี้แหละ
นี่แหละ
อ้าวตรงเอาว่าอยู่ตรงนู้น ก็นู่นเนาะ
เดิมที่นี่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
ก็เท่ากันนะ
เต้านั้นจะอันนั้นมาไหม้ไง
จะปลูกไม้เลย
ครับจะปลูกไม้ตอนนี้ผมไป ไม่ว่าง
โหอดแล้ว
อืม
ปลูกหมดแล้วมันเลิกไม่ดีแล้ว
อืม
ก็
รากมันผุโคนมันผุ
อ
งวดืนั้น
ม
ง่าย
ใครตายไหมใคร ไม่รู้ไงว่าเขาตายไงจะยกเล่าวันนั้นพอดี
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเลย
อืมดียังมีรถได้ขี่ต่อมือต่อตีนไปทำงานห้อง
ไว้
ที่ได้หมดมาอันนั้นได้ไหมนะไม่ได้
ขนาดพังแล้ว
ทางนี้
แล้วผัวไปติดคุกนี่ทำไงเนี่ยน้อย ฮะ เลี้ยงลูกรอดไหมล่ะสองคน